สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีภารกิจด่วนนะครับผมออกไปเช่าพระกันนะครับยุคโควิดครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าจะได้พระอะไรกันบ้างนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่แมคโครพัทลุงแล้วครับผมได้นัดพี่เขาไว้นะครับเดี๋ยวรอพี่เขาก่อนนะครับผมวันนี้รีบมากนะครับผมนี่ที่ใช้อัดอยู่ก็เป็นมือถือนะครับส่วนไมค์ก็ไม่ได้พามานะครับผมลืมพกไมค์นะครับอาจจะมีปัญหาทางเสียงนิดนึงนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับยิ่งใส่แมสแล้วก็เดี๋ยวใส่เฟซชิลด์ด้วยเนี่ยปัญหาด้านเสียงจะเยอะมากนะครับเพราะเสียงจะเบาบ้างดังบ้างนะครับไม่ราบรื่นนะครับผมขออภัยไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนนะครับผมว่าพี่เขาจะมาถึงหรือยัง รู้สึกคล้ายๆเป็นรถพี่เขานะครับผมเคยได้เช่าพระกับพี่เขาครั้งแล้วนะครับผมในวันนี้พี่มาแบ่งปันเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้พระอะไรนะครับ
ไม่บอกว่าเนี่ยกันแต่ว่าไม่
นี่องค์นี้ใช่ไหมหลวงพ่อตรวจตีตั้ง
วางเออจ่าย เออแต่ลังเลย
อืม
เดี๋ยว ว่า
นี่ที่ไหนครับนครนะที่ลำปางนี่
มันเป็นตัวตรงนี้นี่แต่ว่ามันมืดเนื้อนะหลงอยู่ที่ปีไปเลย
หมื่นกว่าเลยครับ
เออ นั่นไงนั่นตั้ง ขาเป็นพันนะ แต่ว่าตรงนี้ไปเลือกไม่ได้ไปเลยไม่ได้เพราะว่า
ลง
ก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็ว่า
อืม
ตามมา เอาวันกินหน่อยเออเดี๋ยววันนี้ มัน ขัดเอาไว้เลย
อู้กลมดีไหมครับองค์นี้อู้กลมดีมาเลยใช่ไหมครับ
ช่วยเขาอย่างนี้
อ๋อ
ปลามาโปรนี่เจ้าองค์ คือได้หลายๆกันนี้
อืม
ยิงเจอยิงช่วยยิงเจอยิงช่วยหรอมั้ง
นี่มันกลมอีเนี่ยมันเหรอเงินคัดเงาครับ
มันก็เอาหมด
อืม เท่าไหร่องค์นี้อาจารย์ลองเดา
องค์นี้ตรงที่คิดเนี่ยมันไม่ใช่ของหรอก ผมใช้ ได้หายน่าจ่ายตากำลังน่าจ่ายพอดี นี่มันเก็บช่วยผมน่าจ่ายมาลงคือแค่เทนมายังเนาะ
อืม
บอกเลยนะ7-8 มื้อมายังนะเลี้ยงนะ เล่นเตะกันเล่นเตะกันเลย
อืมพอบล็อกผมว่าบล็อกมันก็มีผลอย่างราคาอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้มันมาเล่นบล็อกนะ
มัน
ตอนมันล้างกันมันมาเล่นบล็อก แต่เลยอ๋อแต่มันมีบล็อกจริงๆก็คือ พูดเบสใช่ไหม เคยลงสูงไปแล้วนะ
ครับ
ซึ่งออกมาท้องหลงช้างหลงช้างมันเดียวกับทางพุทธมังคุง
เออมันครับ
สารพัด
มัน
จางลงจางลงไปเลยเราไม่เล่นจางลงจางลงไม่เกี่ยว
มัน
มันเล่นเลยเรือปากกาชายกับโอเคนี่
นี่ต่ออะไรครับปอวัน หน้าเป้งลาวเจอคนปืนเต
แป้ง
เพ่งมันก็มาเพ่ง
เนี่ยต้องนอนตัน
อ๋อนี่ไอ้หยงนี่ยงดาราเลยครับ
ต้องนอนตันเลย
นี่ยงดาราเลยแต่แล้วองนี้
ลองมือ
นักมือเลยเดี๋ยว องดาราองในหนังสือแดงองนี้ ช่วยดาวอู้อู้
ถ้ามานอนตันไปแล้ว
อืม
ต้ององอีกองนึงอีกองนึงหน้ามันออกไป แต่องนี้หน้าจ่ายอยู่องนี้
อืม องค์นี้ดำดีจัง จอบเลยองค์นี้
พูดถึงเหนียวช่องมุนแต่ว่ามาไม่
เหมือนกัน
นั่น ดูเดือนนี้องค์นี้แต่ว่านั้นเลย ต่อมาเพื่อ
ลุงจะไปว่าเจ้าเบ้งยิงเจ้านักจอบ
เอานับไปเลยโชว์โชว์โชว์ก็เช้าเลย มองช่วยสังแต่ไม่จริงเลยยังไหวโชว์ ช่วยจริงเลย
องค์นี้จริงๆมันมูกด้วยมาแต่ได้ก็เอาปิ้วมันเองเดียวแต่ปิ้วขึ้นไปร้อนด้วยเลย
ก็บอกมันรู้กันไหนเป็น
มุ่งกันเต็มครับด้วย ครับผมนี่เมื่อกี้ที่ได้เช่ามานะครับเมื่อกี้เสียงมันวุ่นวายมากนะครับผมเลยตัดคลิปไปนะครับแล้วก็ผมต้องโอนตังค์ให้ลุงเขาด้วยนะครับผมพอดีไม่ได้พกเงินสดนะครับลุงเขาว่าขอเป็นเงินโอนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมองค์แรกได้อะไรมาบ้างวันนี้ นี่ องค์แรกนะครับผมไม่รู้กล้องใหญ่หรือเปล่านี่เป็นอาจารย์ทองเท่านะครับเลี่ยมกรอบเงินนะครับผมขัดเงานี่ของคุณลุงเจ้านี้นะครับผมได้เช่าของแก2รอบแล้วครับนี่เป็นรอบที่2นะครับผมของแกส่วนใหญ่จะเป็นพระเลี่ยมกรอบเงินหมดเลยนะครับจะเป็นกรอบเงินสั่งทำอย่างดีนะผมดูยกหัวสิงหมดเลยนะครับ เหนียวนี้ถือว่าอยู่ในสภาพสวยนะครับ แล้วก็ นี่ครับผม หลวงปู่ทวดนะครับนี่หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับผม บล็อกวอกลวงนะครับนี่ด้านหลังเลี่ยมปิดมาอาจจะไม่เห็นนะครับผม นี่คือสภาพใช้มานะครับพระสภาพใช้มาไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่พระสภาพใช้มานะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือปี05นะครับนี่วัดช้างให้ของแท้ๆนะครับผม แล้วก็ นี่พระพัทลุงครับผมนี่สายที่ถนัดนะครับนี่เป็นว่านประจำวันอาจารย์หมุนนะครับว่านประจำวันอาจารย์หมุนวัดเขาแดงนะครับผมนี่ดูนะครับเลี่ยมกรอบเงินอย่างดีหมดเลยนะครับดูเป็นเกะมือหมดเลยนะครับของคุณลุงเขา นี่ดูนะครับผมเกะมือหมดเลยนะครับพระ กรอบพระนะครับผมดีมากนะครับนี่ ได้สี่องค์นะครับแล้วก็นี่อีกองค์นะครับผม นี่เป็นกรอบเงินชุบนะครับผมชุบทองไมคอนนะครับเป็นกรอบเงินชุบทองไมคอนนะครับผมนี่วัดชายคลองนะครับหลวงพ่อพลับ วัดชายคลองนะครับผม นี่ เหรียญรุ่นแรกนะครับ สภาพถือว่าโอเคนะครับผมอยู่ในสภาพ 80% ขึ้นนะครับ นี่ครับผมพระค่อนข้างเก็บดีนะครับผมคุณลุงก็เก็บดีนะครับผม ถ้าเกิดท่านใดนะครับผมมีพระเครื่องพระบูชานะครับผมอยากปล่อยแบ่งปันนะครับ ลองแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมด้านล่างใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ